ครับว่ามีการแสดงหลากหลายนะครับ และก็ยังมีการแสดงอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการพูดเพื่อให้แรงบันดาลใจกับทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นรายการ Able Talk ครับ จัดโดยฝ่ายนิทรรศการและวิชาการครับ ซึ่งจะมีบุคคลท่านนี้มาให้แรงบันดาลใจกับเราครับผม
ค่ะ
เอาละครับ อยากรู้ไหมครับว่าเธอผู้นี้นี่ประสบอะไรมาบ้าง
อยากจะฟังแล้วค่ะ
นะครับ ข่าวใหญ่เลยนะครับ รู้ใช่ไหมฮะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ ต้องตัดขานะฮะ
เพราะว่าอะไรคะ
เอ่อประสบอุบัติเหตุครับ ตกรถไฟฟ้านะครับผม
โอ้ เป็นเรื่องน่าตกใจมาก
ใช่ น่าตกใจจริงๆครับ
เป็นข่าวใหญ่ที่จำได้สมัยก่อนเลย
แต่อันนั้นยังไม่ที่สุดนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยถ้าเป็นผม ผมท้อผมไม่ไหวจริงแต่เพราะเป็นน้อง
ค่ะ
น้องเขาโอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ หัวใจนี่แบบแกร่งมากๆจริง ๆ นะฮะ
ค่ะ
และวันนี้นะครับเขาก้าวมาสู่การเป็นวิทยากรเนี่ยแปดปีได้ วันนี้ครับน้องเขามาพูดให้แรงบันดาลใจกับทุกคนนะครับ ถ้าอยากฟังนะฮะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับ ให้กับคุณนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะธันนะคะ ก็จริงๆแล้วธันเชื่อค่ะว่าใครหลายคนในที่นี้นะคะ จะต้องเคยได้ยินหรือว่าจำภาพข่าวของเด็กผู้หญิงติ่งหูคนหนึ่งนะคะ ที่ผมสั้นติ่งหูไปเรียนต่อที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ จนต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง จริงๆแล้วอะค่ะ เรื่องราวนี้เนี่ยผ่านมากว่าเกือบจะสิบปีได้แล้วค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนย้อนไปถึงสิบปีก่อนหน้านี้นะคะ ธันเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เติบโตมาเรียกว่าร่างกายไม่ได้มีความพิการนะคะ แต่ว่าด้วยชีวิตอะค่ะในช่วงอายุ สิบสี่ เนี่ยธันรู้สึกว่าชีวิตของคนเราอะค่ะยังเหมือนกับยังต้องตามหาความหมายของชีวิต ตามหามุมมองใหม่ๆของชีวิต ธันเลือกไปเรียนต่อที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งตอนที่ธันไปเรียนต่อที่ประเทศสิงคโปร์นี้นะคะ นี่คือภาพข่าวค่ะ ที่ธันได้มีโอกาสไปเรียนต่อนะคะ ตอนที่ธันไปเรียนเนี่ยธันอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เพียงแค่ระยะเวลา สาม อาทิตย์เท่านั้น แต่ช่วงอาทิตย์สุดท้ายอะค่ะ ก่อนที่ธันจะเดินทางกลับประเทศไทย ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น อุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตธันไปตลอดกาลเลย ธันแค่ไปยืนรอรถไฟฟ้าในขณะที่เราจะเดินทางเพื่อไปเจอกับเพื่อนๆนะคะ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุเกิดการเบียดเสียดกันเกิดขึ้น เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ธันตกไปที่รางรถไฟ และการตกไปในครั้งนั้นนะคะทำให้รถไฟทับขาธันทั้งสองข้าง และวินาทีตอนที่ธันตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยมีความพิการเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ธันเริ่มทำธันทำด้วยสาม keyword ด้วยกันนะคะ ตอนที่ธันเกิดอุบัติเหตุนะคะ สิ่งแรกเลยธันเลือกที่จะตั้งสติกับตัวเองค่ะ การตั้งสติของธันในตอนนั้นนะคะ มันทำให้ธันรู้สึกว่าธันพยายามเรียนรู้กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เรียนรู้กับความพิการที่เกิดขึ้น ว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงบ้าง แต่สำหรับตัวธันธันรู้สึกว่าธันพยายามทำให้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอะค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนของตัวธันเอง ธันมีเพื่อนเป็นวีลแชร์ ธันมีเพื่อนเป็นเครื่องช่วยอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งธันรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาเราจะกลับมาใช้ชีวิตหรือกลับมาอยู่ในชีวิตประจำวันได้อีกครั้งอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น และทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เมื่อหลังจากที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างสภาพแวดล้อมรอบข้างของเราโอเคแล้วเนี่ย ธันก็เลือกที่จะคิดวิเคราะห์ต่อไปค่ะว่าชีวิตเราเนี่ยสามารถทำอะไรต่อไปได้บ้าง ต่อให้เราจะสูญเสียขาหรือว่าสูญเสียอวัยวะไปเนี่ย แต่เราก็ยังมีมือสองข้าง มีสมองที่เรายังสามารถทำงานหรือว่าทำสิ่งต่างๆต่อไปได้ และหลังจากนั้นนะคะ ธันก็เลือกที่จะไปลงมือทำ ธันจำได้ว่าวินาทีแรกของการที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราพยายามทำให้สิ่งรอบข้างอะค่ะ เป็นสิ่งที่บวกมากยิ่งขึ้นกับชีวิตของเรา ทำให้หลังจากนั้นนะคะ ธันก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตที่กำลังสับสนอยู่ในระหว่างที่เราเจออุบัติเหตุ เจอการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ย ชีวิตเราจะก้าวกระโดดหรือสามารถไปต่อในการใช้ชีวิตในสังคมได้ยังไงบ้าง จนวันหนึ่งค่ะ ธันรู้สึกว่าชีวิตของคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มุมมองของคนพิการเป็นมุมมองที่ต้องน่าสงสารเสมอไป ธันรู้สึกว่าคนพิการทุกคนมีศักยภาพ วินาทีแรกที่ธันทำคือธันรู้สึกว่าธันอยากมีภาพจดจำของความพิการในเรื่องของการคิดบวก แล้วตอนนั้นน่ะธันก็เริ่มที่จะมีความสุขกับโลกใบใหม่ของธันเอง โลกใบใหม่ที่นั่งวีลแชร์ค่ะและการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความสับสนที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันกลับชี้ทางสว่างให้กับธัน วันนั้นที่ธันลุกขึ้นมาแล้วธันยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปกับภาพภาพหนึ่งอะค่ะ ภาพภาพนั้นเนี่ยถูกตีแผ่ไปในสังคมมากมายเลย แล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นกับชีวิตธันคือ ธันได้มีโอกาสได้รับพระมหากรุณาธิคุณค่ะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตธัน ทำให้ธันได้รับขาทั้งสองข้าง และได้มายืนอยู่อย่างทุกวันนี้ค่ะ และภายหลังจากที่ธันนะคะได้มีโอกาสใช้สาม keyword ในการดำเนินชีวิตเป็นต้นมาค่ะ ธันก็คิดอยู่เสมอเลยว่า ชีวิตใหม่บนขาเทียม และก็มีวีลแชร์ที่ติดตัวธันไปเนี่ยจะต้องสร้างประโยชน์หรือสร้างความหมายดีๆ ให้กับชีวิตของเรา แล้วก็ชีวิตของคนอื่นๆ ธันเลือกที่จะออกไปค่ะ เลือกที่จะใช้ความพิการเนี่ยแหละ ในการออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งที่สามารถทำให้เรารู้ว่าศักยภาพของคนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อวัยวะที่ครบ สามสิบสอง เพียงเท่านั้นนะคะ แต่มันอยู่ที่ความสามารถ มันอยู่ที่ทัศนคติมุมมองต่างๆ มากมาย ที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ และธันก็เชื่อว่าคนพิการนะคะ ทุกๆคนน่ะมีศักยภาพ มีความสามารถที่แตกต่างกัน เพราะความเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยแหละ มันทำให้ชีวิตของตัวธันเองอะค่ะ สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ สามารถทำสิ่งต่างๆได้ จนทุกวันนี้ธันทำให้คนรอบข้าง หรือคนที่เคยรู้สึกว่าเป็นห่วงในความพิการที่เกิดขึ้นกับตัวเราอะสามารถภาคภูมิใจและสามารถนำเราไปเป็นแบบอย่างได้ และสุดท้ายนี้นะคะ ธันก็อยากจะบอกค่ะว่า ความพิการที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาและสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือสร้างความแตกต่างให้กับคนในสังคมก็จริง แต่ธันเชื่อว่าน้อยคนนักค่ะที่จะได้เรียนรู้กับความเปลี่ยนแปลงดีๆแบบนี้ และธันก็คิดค่ะว่าคนพิการทุกคนนะคะ คือคนที่โชคดีที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง ได้มีโอกาสมาส่งต่อชีวิตดีๆให้กับคนในสังคมอะค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ธันเชื่อว่าคนพิการ ในปัจจุบันหรือในสังคมไทยอะค่ะ สามารถเป็นคนพิการวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับคุณนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับเรียกน้องธันย์นะครับผม
ค่ะ
โอ้น้องธันย์ต้องบอกว่าฟังแล้วขนลุกไปตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ถูกต้อง คือตอนนั้นนะครับที่พี่ดูข่าวเนี่ยโหพี่มองเลยว่าเออทำไมเด็กคนนี้แบบเข้มแข็งมากๆอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ที่เป็นแรงบันดาลใจนะฮะ วันนั้นเนี่ยบอกจริงๆว่าน้องเนี่ยหัวใจเข้มแข็งมากๆแล้วมันทำให้คนอย่างพี่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องสู้เพราะน้องคือแรงบันดาลใจของพวกเรานั่นเองครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับผมนะครับนะฮะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าน้องดูมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี
ใช่
แล้วก็
ถูก
นอกจากจะมีความสุขด้วยตัวเองแล้ว ยังสามารถแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขให้กับคนอื่นๆอีกด้วย นี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับสังคมไทยอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถูกครับผม
แล้วก็มันเป็นการทำให้เห็นว่าเมื่อใดที่เกิดปัญหาแล้ว แต่ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ เราสามารถนำปัญหาเหล่านั้นมาเปลี่ยนพลิกสถานการณ์ ให้กลายเป็นเรื่องดี ให้กลายเป็นแง่ดีได้เป็นสิ่งที่มีความหมายแล้วก็คุณค่ากับชีวิตมากๆ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเลยที่ทำให้เราเข้มแข็งขนาดนี้เนี่ย คือใครคะ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะสำหรับตัวธันเนี่ยตอนที่ธันเกิดอุบัติเหตุแล้วฟื้นขึ้นมาค่ะคือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นครอบครัวในการแบบ
ครับ
support และให้เราใช้ชีวิตอะค่ะจนกระทั่งเรารู้สึกว่าโอเคเราสามารถใช้ชีวิตกับความพิการที่เกิดขึ้นได้แล้วเราก็เจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญโดยการที่อยู่ดีเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นท่านสมเด็จพระเทพเนี่ยก็ทรงช่วยในการพระราชทานขาเทียมมาให้คู่แรกของชีวิตอะค่ะแล้วคือตอนนั้นสำหรับธันธันรู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้เนี่ยแหละเมื่อเหมือนกับกายร่างกายเราอาจจะหายไป
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
แต่เราได้กายอุปกรณ์ใหม่มาในชีวิตเพราะฉะนั้นธันก็เลยคิดว่าธันจะใช้ขาเทียมคู่นี้แหละใช้ศักยภาพให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะค่ะ
ถูกครับ แล้ววันนี้ก็คุ้มค่ามากๆใช่ไหมครับ
วันนี้ก็สามารถเดินมาแล้วก็มาพูดให้กับทุกคนได้ในวันนี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผมให้กับน้องธันนะครับ
สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้เราทุกคนเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับผม
เชื่อว่าหลายท่านที่ได้ฟังน้องธันในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นได้แรงบันดาลใจดีๆเลยในการใช้ชีวิตต่อไปนับจากนี้เป็นต้นไปด้วย
ได้ครับ ให้น้องธันพักก่อนนะครับ
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะขอเสียง
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับน้องธันคุณนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ